ก็ โอเคก็มาแล้วนะครับ หรือเปล่า ก็ไม่รู้นะจ๊ะเดี๋ยวไปดูกันในเกมครับ ก็นะครับในเรื่องของ เสียงการทุบบล็อกก็ มาครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้โอ้ คนละหมัด แต่เล็กหมัด แค่เล็กหมัด เล็กหมัด แบบ มันก็รีวิวนั่นเอง โดยไม่มี Infinity โอเค อันนี้มันธนูอะไรฟะ ไอ EP ที่หนึ่ง power V โอเค ธนูนี้เป็นธนูที่ผมรักมากที่สุดในตอนนี้ นะ ถ้าได้ธนู Power X มาก็โอ้โห แหลมแต่ว่าแม่งจะฟังเหมือนเดิมด้วย นะ โอ้โห ลองทดสอบ โอเคครับวีดวนมึงจะไปไหนฟะ เฮดช็อตเดี๋ยวตัดไปอีกทีก็ครับนะครับสิ่งที่ผมบอกก็คือเวลาทุบ มันได้แล้วนะมันกับ นั่นเฮียเนี่ย เฮียอะไรทำอะไร กันเนี่ย อุ้ยเชี่ย เอ้ยฟาร์มธนูได้จริงเด ฟาร์มไม่ได้เว้ย ดับเบิลจัมเวล เวลเวลเวลเป็นไอ้เหี้ยแม่งไม่ขึ้นเลยว่ะชิโร่ ดีหวัดดีหวัดดีจะเอาหรือ โอเคเดี๋ยวขอเรียกอาหารแป๊บนึง งาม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  แหม่อร่อยจริงๆ รีวิวก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละที่เหลือก็เป็นการ เล่นเปื่อยของกูแล้ว เดเอ็ม โดนนั่น ชิคเก้น โอ้คิปี้ สวัสดีคิปี้ ไม่ใช่มึงไม่ได้ชื่อคิปี้ เต้ โอเคนะครับ การรีวิวก็ต้อง คือมันไม่มีอะไรแล้วนะครับ เรื่องของออปชั่นก็ไม่มีอะไรมาเพิ่ม นะครับ โอเคนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบอย่างนี้ครับ ก็ชุดนี้เป็นชุด Protect IV ทั้งชุดเลยนะครับ ก็โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบนี้ใครจะกดไลค์นะช่องกด subscribe แน่นอนเฮ้ยทำไมมือกูไปเป็นงั้น นี่ แน่นอนครับผมมากครับ